ข่าวดีที่สุดเจ้าคุณพระสินีนาฎสวมใส่ในชุดสีแดงลายมังกร สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องสิรินุ่น Channel ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องสิรินุ่น Channel ค่ะ อัปเดตล่าสุดค่ะ เจ้าคุณพระสินีนาฎค่ะ สวมใส่ในชุดสีแดงลายมังกร ซึ่งเป็นชุดเครื่องแต่งกายสำหรับสตรีชาวจีนทั่วไป ทางช่องสิรินุ่น Channel อัปเดตภาพสวยงามเจ้าคุณพระสินีนาฎมาให้ เอฟ ซี ได้ชมค่ะ ขอบคุณแฟนเพจเจ้าคุณพระสินีนาฎค่ะ ภาพสวยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องสิรินุ่น Channel ค่ะ วันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องร่ำรวยเงินทองค่ะ เทศกาลตรุษจีนค่ะ มีกินมีใช้ค่ะ ร่ำรวยเงินทอง พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ